สดีค่ะทุกคน วันนี้น้องมีใจจะมากดตุ่มที่คันนักบ๊อบกันค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณก็
มีอะไรชอบแบบไหนนะครับ
มีใจชอบไหน
ลุ้นกันนะคะ เราจะได้ตัวแบบไหนกันอลังการมากเลยค่ะ จะเอาอันนี้ข้างบนนี้อันนี้
นี่เหรอครับ
สำหรับน้องโกดแบ้นะคะ อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะแฮ่
เฮ้ย ขึ้นแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไร ผีหมีเหรอเอาผีหมีเหรอ เอาเปิดเอาช่องนี้ร้อนมันมาถึงเอาเปิดค่ะ
ร้อยมาถึงก่อนแป๊บนึง
หยิบออกมาค่ะ เอามานั่งดูซิได้ตัวไหน อะไรที่นั่งนะนั่งดูนะอะไรดิ
เดี๋ยวน้องมีใจได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ แบ้
น่ากลัวมาก แกะพ่อช่วยแกะพลาสติกนะ เฮ้ยผมขาดไปแล้วครับ แกะเลยก็ลอง เดี๋ยวนะ มีอะไรนะ
ถืออยู่ อ๋อ มีใจได้แบบนี
แล้วยังไงครอบยัง
้
น้องมีใจได้ผีมีกองไฟนะคะทุกคน
มีใจรู้ไหมเนี่ยมีใจครับ มันเป็นผีหมีนะเนี่ย แล้วกลางคืนอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะครับเราเปิดไฟให้เขาก่อนนะครับแล้วพอตอนเราปิดไฟปั๊บอ่ะนี่มันจะเรืองแสงได้ด้วยนะ
ว้าว
ดีไหมครับเดี๋ยวเราไปทดลองในคืนนี้ว่าผีหมีเนี่ยจะเรืองแสงจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยจะให้ยิ้มกันแบบ
ลุยกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วนะคะจำว่าน้องนะคะจะเริ่มแต่งไหมคะลองปิดไฟ
เดี๋ยวก่อนเลยกันนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพราะว่าเราเพิ่งได้น้องวันนี้น้องอาจจะยังรับแสงได้ไม่เยอะ พ่อตาลกำลังใช้วิธีการแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋า
แต่ว่ามีมันมีอะไรอยู่บนหัวน่ะ
อ่ะพ่อก็หาตั้งนานว่าโอ้โหไอ้โหลครอบอยู่ตรงไหนเจ้าผีแบร์เนี่ยนี่นะครับเอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเก็บแสงได้ไหม รวดเร็วทันใจอ่ะลองดูนะ
บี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 
อ่าเอาคิดว่าน่าจะพอสักหน่อยแล้วเราทดลองเอามามาครอบหัวไว้ครอบหัวไว้ นะอ่ากลายเป็นผีที่สมบูรณ์แล้วต่อไปหนึ่งน้ำตาไหลด้วยดูสิโอ้โหน้ำตาไหลด้วยอ่ะปิดไฟ สามสองหนึ่ง
สีเขียวไหมคะนั่นแหละค่ะมันเป็นผีมีคมไฟน่ากลัว
เฮีย โอเคนะครับอ่ะมีใจเราไปเปิดไฟสิลูกโอ้โห วันนี้เราสแกนไปกี่บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ฮะ โอ้นะใครอยากจะรู้ก็ลองไปตามหาน้องหมีในชุดของน้องหมีเนี่ยมีหลายตัวมากเลยนะครับใช่ไหมมีใจวันนี้เราได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับแต่เราคิดว่าแค่หนึ่งตัวก็พอแล้วนะโอ้โหครับก็ลองไปสะสมนะครับลองไปใช้กล่องไอ้กล่องสุ่มเนาะ
ตอนนี้น้องมีใจขอตัวลาไปที่ก่อนนะคะ
ไม่ใจ น่ากลัวกว่าผี